สวัสดีครับพี่น้องอาหารกินเล่นสไตล์แจ็คกี้ EP สาม ผัดกะเพราปลากระป๋อง อันดับแรกเรามาหาปลากระป๋องกันก่อนครับพี่น้อง Easy. ได้แล้วครับพี่น้องปลากระป๋องหนึ่งหน่วย
มันจะกินได้เหรอวะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป ครับน้อง
ไงพี่หล่อไหมครับหึพี่หล่อไหม
ได้ข่าวว่าห้าวอะเราอะห้าวมากว่ะ ได้แล้วนะครับไข่สองหน่วยและสิ่งต่อไปที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับพี่น้องก็คือหัวเทียมและดีปลีสด เฮ้ยสดมากเปล่า
ก็พอตัว
สดขนาดนี้มาเลยดีกว่า
มานี่
ว่ามาเท่าไหร่
ห้าสิบพอ
อันดับต่อมานะครับพี่น้องสิ่งที่ขาดไม่ได้ในกะเพราเลยนั่นก็คือใบกะเพราไงสัตว์
ไข่กู
What the fuck อะไรกับกูอีก อันดับต่อมานะครับเราจะทำการใส่ดีปลีและหัวเทียมนะครับโขลกให้หยาบหยาบนะครับ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำอะไร
ดังเลยควย
เฮ้ยคนละยาบไอ้สัตว์ เมื่อละเอียดแล้วเรามาทำการตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางกันนะครับพี่น้อง เฮ้ยตั้งกระทะครับ เทน้ำมัน รอให้มันร้อนสักนิดนะครับพี่น้อง ทอดเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนแต่คุณอะพักบ้างนะถ้าเขาไม่รักอะ เฮ้ยทำเหี้ยอะไรกันอะจากนั้นให้เราทำการใส่ปลากระป๋องนะครับพี่น้อง ลงดิเหี้ย อุ้ยต่อมาให้เราทำการใส่เครื่องเทศตามใจหวังถ้าพลาดพลั้งก็เข้าโรงพยาบาลคิดซะว่ายมบาลพามากลับถิ่น
กลิ่นเค็มขึ้นนะพี่น้อง
อันดับต่อมาใส่ใบกะเพรานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแต่ตอนคุณไปกับเขาผมรู้ไม่เท่าทันใส่น้ำเปล่าคุณภาพดีสักนิดนึง นำไข่เจียวที่เราได้ทำการทอดแล้วมายีลงในกระทะเหมือนอะไรสักอย่างที่พวกคุณถนัดกันนะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จัดใส่จาน เสร็จแล้วนะครับพี่น้องผัดกะเพราปลากระป๋องใส่ไข่เจียว
Five minutes later.
โต้โต้
เอาเฮ้ยขี้อยู่
โอ้ย
กูก่อนแล้ว
เฮ้ยสัตว์เข้าบ้านเร็ว